สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธองค์นั้น ปฐมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปฐมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปฐมัมปิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สอง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สาม ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สาม ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมย กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
ผู้ถวาย ท่านที่ถวายภัตตาหารเพลนะครับ ก็ซองปัจจัยนะครับ จะพวกให้หน่อย อยาก ประกอบไปที่ เราที่ต้น พวกถวายภัตตาหาร
จำลองเข้ามานี่
ไปจำลองมา จะเป็นพยกต่อไปตอนนี้ ก็บ้านเรายาวผมไม่ได้เป็นให้นะ
นะโมสั
ตั้งโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถือนี่
อิมานิมะยังภันเต
มานิมายังบันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
สุสังกัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนบันเต
ภิกขุสังโฆ
สุสังโฆ
อิมานิ
มานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
อิการตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจจัย
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถึง บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และญาติมิตรสหาย
มิตรสหาย
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ล่วงลับไปแล้วก็ดี
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
พร้อมทั้งสัตว์ทั้งหลาย
เมื่อพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น
พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น
ได้รับผลบุญนี้แล้ว
ได้รับผลบุญนี้แล้ว
ขอจงมีความสุข
ขอจงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
กันเถิด
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมๆกันเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
เนื้อก็ธรรมดาเนาะ ข้อคละเราคละ แต่เรานากรุบดังเหรอ
เดี๋ยวกันชื่อไว้ไปไม่ชื่อ
แบ่งแบ่งเนี่ยแต่บ้านเด้อแบ่งแบ่งซองให้ด็อกเตอร์ให้
ส่วนกลางเนาะ
ส่วนกลางบางเซตุพังเซตุอ๋อ
เซ ตุ
กลางเนาะ
ต่อไปในที่เลย
คุณสัตว์ ก่อนที่จะกรวดน้ำรับพร อาตมาภาพก็จะได้อนุโมทนา คาถานะกล่าว อนุโมทนาบุญกุศลที่ทางคณะรพสต.บ้านยางบ่อวีหรือว่าอสมชมรมอสมซึ่งนำโดยดร.นพดลพิมพ์จันทร์ผอ.บังออนพิมพ์จันทร์ตลอดถึงคุณหมอแล้วก็คณะอสมทุกท่าน นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะประจำปีที่ทาง นะ ชมรมอสมได้ปฏิบัติมานะเป็นกิจกรรมทำให้พวกเราปกติก็เข้าวัดอยู่แล้วนะกรณีเป็นกรณีพิเศษเนาะนะวันนี้เข้ามาก็ได้ นะตั้งแต่เช้ามาทาง ผู้นำนะก็ได้มา ล้างทำความสะอาดถนนวัดเนื่องจากปีนี้ฝนตกนะฝนตกตลอดนะตลอดปีตลอดเข้าพรรษารู้สึกจะตกมาตลอดนะฝนตกดีมากปีนี้นะน้ำล้นสระวัดนะอาตมามาอยู่17 ปีน้ำไม่เคยล้นสระวัดนะปีนี้ล้นนะ คือว่าเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์มากนะ ไอ้ความอุดมสมบูรณ์มากเกินไปก็ไม่ดีอีกนาข้าวของโยมก็จมอีกนะเน่าหมดนะ นี่คือความไม่พอดีนะที่ผ่านมาพวกเราเจอปัญหาแล้งหลายปีแต่แล้งก็ยังได้เกี่ยวข้าวบ้างเนาะ นะมาเลี้ยงบันสเราคลานะโยม มาตึกลึกแย่บันสเราคลาร้อยดิ <laughs> จะได้เรื่องหนองนะโยมบางคนดำเสร็จแล้วสุดท้ายทั้งหอยทั้งนะอันนั้นกัดหมดเลยไม่เหลือนะเป็นสภาพโยมในทำนาเนี่ยรู้สึกว่ายากมากนะ ลงทุนไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ต้องทำใจนะเพราะแต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกัน นะเพราะว่านะธรรมชาติเนี่ยเราคุมไม่ได้อยู่แล้วนะ ยิ่งปีนี้น้ำกำลังมานะ เห็นว่าหนักพอสมควรหลายๆที่ ก็รู้สึกว่าจะนะ จมมาหลายหลายวันหลายเดือนแล้วนะ นี่สิ่งที่ อยู่ที่การบริหารจัดการจริงๆแล้วเขื่อนน่าจะปล่อยมาตั้งแต่ก่อนน้ำมาก่อนฝนมานะ ต้องปล่อยมาเยอะๆนะ ถ้าแต่บางทีก็กะไม่ถูกเนาะเพราะว่าบางปีเนี่ย นะน้ำมันไม่พอเราก็ต้องกักไว้แต่บางทีเนี่ยกักไว้เยอะพอน้ำมาฝนตกมาก็ต้องปล่อยรีบปล่อยพวกเราอยู่ใต้ก็ต้องทำใจน้ำท่วมอีกนะซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องใช้การบริหารจัดการที่ ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ เวลาเราต้องการน้ำน้ำไม่มี นะเวลามาเยอะก็เยอะเกินไป นะ ฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะถ้าเราบริหารจัดการดีเราจะมีน้ำใช้ตลอดปี ถ้าบริหารจัดการไม่ดีน้ำมาเยอะพอถึงเวลามันก็แห้งหมดนะ โดยเฉพาะสระวัดเรานั้นรู้สึกว่าน้ำ ปีนี้ก็น่าจะ เยอะตลอดทั้งปีนะช่วงแล้งก็น่าจะน้ำก็น่าจะเพียงพออยู่นะ เพราะว่าเรามีที่รองรับนะ นอกจากอยู่ในวัดแล้วยังจากชุมชนก็ไหลเข้ามาอยู่ในวัดเหมือนกันนะเพราะว่าพยายามที่จะกักเก็บน้ำไว้ให้มันเยอะมากที่สุดโดยเฉพาะธนาคารใต้ดินนะธนาคารน้ำใต้ดินนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ว่าเสียดายน้ำเพราะที่ผ่านมามันแรงเนาะเห็นน้ำเนี่ยทำยังไงจะเอาน้ำมากักไว้ใต้ดินให้ได้เยอะที่สุดนะ เนื่องจากวัดเรากำลังทำได้2ที่นะธนาคารน้ำใต้ดินนะถ้าทำไปปีละ หลุมสองหลุมนี่ก็ไม่แน่นะ ต่อไปนี่ความชุ่มฉ่ำหรือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยน้ำอยู่ใต้ดินต้นไม้ก็จะ สวยงามด้วยโตเร็วนะ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าต่อไปก็ต้องหาที่กักน้ำเยอะกว่านี้นะ ถ้ามีงบอาจจะขุดไปอีกนะต่อไปทางทิศเหนือนะเพราะว่าทางทิศเหนือยังขุดยังไม่สุดนะ เนื่องจากว่าประมาณมีจำกัดนะ อนาคตก็คิดว่าน่าจะขุดให้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้รองรับน้ำให้ได้เยอะมากที่สุดนะ ถ้ามีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องน้ำใช้นะ เพราะในวัดเราต้องรดน้ำเยอะรดน้ำต้นไม้เยอะนะอันนี้คือพยายามเน้นปลูกต้นไม้ นะเมื่อกี้ที่ช้าหน่อยโยมก็เอาเมล็ดอันนั้นมาให้ เมล็ดผักหวาน แต่มาเห็นแล้วต้องรีบปลูกเลยไปปลูกต้นไม้ทันที <laughs> เพราะว่า มันบางอย่างมันเอาไปช้าไม่ได้เลยนะเห็นว่ามันยังไม่ถึง5 โมงก็เลยปลูกนะโยมโทรไปก็นะอันนี้คือบางทีบางอย่างต้องรีบทำเลย นะตอนนี้ปูนก็หมดนะกำลังสั่งปูนให้ช่างนะอีก25ถุงปูกระเบื้องตรงหน้าเมรุนะข้างๆศาลานั่นแหละ ช่วง ที่ผ่านมาเวลามีงานศพญาติโยมเดินมานะเวลาไม่ใช้สถานที่มันลื่นนะเราก็ไม่ได้ถูนะทำความสะอาดยากเลยก็คิดว่าถ้าเราปูกระเบื้อง นะถ้าเราทำความสะอาดคงจะง่ายกว่าเช็ดง่ายกว่านะ นี่คือ พยายามจะแก้ปัญหานะนิดๆหน่อยๆงบก็ไม่มีหรอกเพียงแต่ นะทางเจ้าภาพเขาจัดงานเสร็จเขาก็ถวายมาก็ได้ไปซื้อกระเบื้องมาแล้วก็ญาติโยมมาทำบุญวันดนตา ก็ได้มา หลายกล่องพอสมควรนะอันนี้คือพยายามที่จะทำทั้งที่งบมีความจำกัดจริงๆก็ไม่อยากจะทำนะแต่ถ้าเรามาใช้งานแล้วเห็นปัญหาก็ต้องค่อยๆแก้ไขไป ตรงไหนที่ว่ามันเสี่ยงที่จะล้มที่จะลื่นนะ ถ้ามันถูไม่ไหวก็ต้องหาวิธีการอย่างอื่นนะ โยมบางคนก็บอกว่าอาจารย์ปูกระเบื้องก็ลื่นเหมือนเดิม แต่มาก็คิดว่าถ้าเรากวาดเช็ดดีๆมันไม่น่าจะลื่นนะต้องเช็ดให้มันแห้งนะ แต่ถ้าเป็นปูนเนี่ย โอกาสทำความสะอาดมันยากนะมันยากมากโดยเฉพาะพระเราก็มีมาเยอะนะถ้าไม่ขยันจริงๆเนี่ยโอ้โหยากมากนะ เพราะว่าฝนตกอย่างนี้เนี่ยแดดไม่ค่อยออกถ้าแดดออกมันก็จะแห้งเลยไม่มีปัญหานะ ฉะนั้นอยู่ในวัดโยมมาในวัดนี่ต้องระวังหน่อยต้นไม้ของเราเยอะความชุ่มชื้นมันมีสูงนะตามถนนก็จะขึ้นตะไคร่น้ำนะก็มีเป็นปัญหาตามมาความร่มรื่นก็ดี แต่ปัญหาคือถนนก็อาจจะลื่นหน่อยนะฉะนั้นระมัดระวัง แต่มาเดินบางทีก็ระวังเหมือนกันนะหลายๆครั้งจะลื่นล้มเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นสภาพนะมันก็จะมีส่วนดีส่วนเสียอยู่นั่นแหละนะในการนะบริหารจัดการก็พยายามที่จะแก้ไขนะ ฉะนั้นช่วงพรรษาก็จะออกนะวันนี้ที่8แล้วเนาะ8 9อีกพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะออกพรรษาแล้วครบ3 เดือนเร็วมากนะ วันเวลาแต่ละวันเนี่ยถ้าเรา ไม่ได้ทำอะไรรู้สึกว่ามันช้า3 เดือนช้ามากนะแต่ถ้าเราทำงานเนี่ยรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดว่า วันแต่ละวันแต่ละคืนนั้นรู้สึกว่า มันหมดไปอย่างรวดเร็วนะ อายุ แป๊บเดียวต่อมาก็51เต็มแล้วนะ ย่าง52ปีหน้าก็52แล้วนะ พออายุเพิ่มมากขึ้นนี่มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม นะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม หลายๆอย่างก็เริ่มนะเริ่มแสดงอาการเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ฉะนั้นในเมื่อสุขภาพของคนเรามันเป็นสิ่งที่ เราจะต้องดูแลนะ ถ้าเราบริหารดีสังขารร่างกายนี่ก็ใช้งานได้อีกนาน แต่ถ้าบริหารไม่ดี จัดการไม่ดีปัญหาก็เกิดขึ้นตามมาเยอะแยะโรคต่างๆเยอะมากนะ เราจะเห็นว่าหลายๆคนนั้นเกิดมาบางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเกิดมาเที่ยวมากินแค่นั้นแล้วก็ตายไป แต่คนที่ โดยเฉพาะพวกอสมของเรานะเป็นจิตอาสาในชุมชนเนี่ยถือว่า นะเราจะได้ในส่วนของไวยาวัจจมัย ในบุญกิริยาวัตถุ10อย่าง นอกจากการให้ทานเนี่ยเราให้อยู่แล้วศีลมัยเรารักษาเท่าที่รักษาได้ ภาวนามัยเนี่ยเราลงมือปฏิบัติก็อยู่ในนี่แหละที่เรามาทำบุญก็เป็นภาวนาเหมือนกัน ในแง่ของการลงมือปฏิบัตินะมันก็จะมีอาศัยกันอยู่นั่นแหละนะ ภาวนาใหม่ นะไวยาวัจจมัยในตัวนี้แหละ ไวยาวัจจมัยคือบุญกุศลที่เกิดจากการ ช่วยงานส่วนรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นในวัดในโรงเรียนในชุมชน เป็นไวยาวัจจมัยทั้งนั้นเลยค่าตอบแทนไม่เยอะ แต่เราทำด้วยจิตด้วยใจเสียสละเวลา ทั้งที่ครอบครัวเราก็ต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบแต่เราก็ยังแบ่งเวลามาช่วยสังคมได้คุณค่าของเราก็จะเกิดนะทั้งที่เราก็ นะไม่ได้ มีความรู้อะไรมากแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ศักยภาพที่มีนะให้เกิดประโยชน์นะ นอกจากไวยาวัจจมัยแล้วจะมีอปจายนามัยบุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตน นะปฏิทานามัย นะให้ส่วนบุญปัตตานุโมทนามัยอนุโมทนาส่วนบุญ นะเราเห็นคนอื่นก็ทำความดีหรือเห็นคนรอบข้างทำความดีเราก็อนุโมทนายกมือสาธุด้วยเราก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะ ธรรมสวนามัยฟังธรรมนะหรือฟังความรู้นะหลายๆอย่างเป็นคนที่ฟังชอบฟังตั้งใจฟัง นะเราก็ได้ความรู้จากการได้เป็นบุญกุศลเหมือนกันได้ความรู้ด้วยได้บุญได้กุศลด้วย ธรรมเทศนาใหม่ให้ความรู้นะ ให้ข้อคิด นะให้สติปัญญา นะนี่คือส่วนของเป็นการให้ทานนะ อันสุดท้ายคือทิฏฐุชุกรรมทำความเห็นให้ตรงนี่สำคัญมากเลย นะทิฏฐินั้นท่านบอกว่าเป็นความเห็นกลางๆถ้าเราไปเชื่อมกับสัมมาทิฏฐิชุกรรมเนี่ยทำความเห็นถูกให้ตรงมิจฉาทิฏฐิชุกรรมทำความเห็นผิดให้ตรงนะ มาถึงจุดนี้มันขยายได้เยอะนะทั้งสัสสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐินะ นัตถิกาทิฏฐิอกิริยทิฏฐิ นะหรือว่าทวาสัตถิทิฏฐิทิฏฐิ62ทุกอย่างมารวมอยู่ในตัวนี้สกายทิฏฐิชุกรรมก็ได้ สันทิฏฐิชุกรรมก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราขยายความออกเราจะได้เห็นว่าคำว่าทิฏฐินั้นมันเป็นคำกลางๆนะในแง่ของความหมายภาษาไทยก็จะความหมายอย่างหนึ่งว่าเป็นคนถือเนื้อถือตัวแต่ในแง่ของศัพท์เรียกว่าความเห็นนะเรื่องของปัญญานะ คนเราจะเห็นเหมือนกันทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้อาจจะเห็นต่างกันบ้าง นะแล้วแต่กำลังสติปัญญาของเราที่มีอยู่ นี่คือบุญทั้ง10อย่างที่ เราสามารถที่จะ ทำนะอันไหนก็ได้ที่เรา คิดว่าเราพอทำได้ ตามกำลังความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่นะมาทำครั้งเดียวได้ทั้งหลายอย่างนะนี่นะ ฉะนั้นคนที่ฉลาด จึงสามารถที่จะ ทำได้หลายๆอย่างในครั้งเดียวหรือว่าใน10อย่างนั้นเราสามารถที่จะทำได้ภายในไม่กี่ปีหรือปีหนึ่งเราทำได้ครบทั้ง10อย่างเลยก็ได้ นะเราก็จะได้เห็นนะความแตกต่างกันว่า นะสิ่งที่เป็นเครื่องทำบุญหรือว่าเป็น สิ่งที่เป็นคุณงามความดีนั้นเป็นทำได้หลายทางนะทำให้ตัวเองก็เป็นบุญกุศลเหมือนกัน ทำให้กับสังคมส่วนรวมก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันนะฉะนั้นเราต้องดูนะว่าบางอย่างเราก็ต้องทำให้ตัวเองบ้าง เราจะไปช่วยเหลือแต่สังคมอย่างเดียวตัวเองอยู่ไม่ได้เดือดร้อนก็ไม่ได้อีก เราจะทำให้แต่ส่วนตัวอย่างเดียว ไม่ช่วยสังคมส่วนรวมก็ไม่ได้อีกนะมันต้องแบ่ง บางครั้งก็ต้องส่วนตัวบ้างบางครั้งก็ต้องส่วนรวมบ้างส่วนตัวเราก็อยู่ได้ส่วนรวมก็อยู่ได้ สังคมเราก็จะมีความสงบสุขนะสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางคณะอสม.ได้มาร่วมกันทำบุญถวายเพลในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยส่งไปให้ เทวดาอารักษ์สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาตลอดถึง บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ก็ย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบโดยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ นะสำหรับส่วนถวายกองกลางวันนี้ก็เป็นปัจจัย329 บาทนะ329 บาท ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิเชตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา เววัชชันตุสัพพโร โค เวนัสตุมาเม วาตุอันตรายโย สุขีเท โยโกภวามิ ทานาสีเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติ ยุวันโน สุขัง ภา ลัง อาคโต เวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเค พุทเทปัสสนานังทักขิเนยเย อนุตตเรงอาเคธัมเมปัสสัน เวราโคปัสสเมสุเขงอาเค เทปัสสนานังปุญญาเขเตงอนุตตเรงอาคาสมิง นางทัตตังอาคังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตาเม เวงอาคธรรมสมาหิเต วะโพโตมโนโสวังอาคาปัตโตปโมทติ ติภวตุสัมภมังคลังราม ตุสัพพพุทธตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส โตเมภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพธรรมตาสัพพธรรม นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมัง คันตุสัพพสังฆตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราม ตุสัพพพรหมตาสัพพพรหมานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราม ตุสัพพพรหมตาสัพพพรหมานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราม ตุสัพพพรหมตาสัพพพรหมานุภาเวนัสทธาโส ตุเมภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเขมตาสัพพเขมา เวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพวตาสัพพเทวานุภาเวนัสทาโส ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราม ตุสัพพปัญญาตาสัพพปัญญานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเม ยถาปัจจยังปวัตตมานังตเมเวตังยาทิทางเป็นดาปาโตตทุปพลชโกจะปุ ธาตุมัตตโก อนิสัตตวชีวสัญโย สัพโพปนายังเป็นดาปาโตอชิโคชเนโยอิมัง
ติกายัง
ปัตตวังอติวิยังอชิโคชเนโยชายาติ แผ่เมตตา
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เออ